สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู การ ลอกถุงพลาสติกออกครับผม วันนี้ อ้อมกำลังใช้ กรรไกรแหย่ไปเลยครับผม อันนี้ถุง ไว้ทิ้ง ครับ อันนี้เป็น รายได้เสริมของอ้อมเขานะครับผมเขา จะแยก ขวดน้ำนะครับผมขวดน้ำดื่มที่เราดื่มทุกวันครับผม อ้อมเขาก็จะ แกะถุงออก เพื่อจะนำไปขายครับผมอ้อมได้กี่กระสอบแล้วนี่ ฮะ
ได้หนึ่งกระสอบ ได้หนึ่งกระสอบแล้ว
หนึ่งกระสอบแล้วครับผม หนึ่งกระสอบนี้จะขายได้เป็นเงินประมาณ กี่บาทเนาะ50 บาทหรือเปล่าเราไปขาย ทุกทีเราไปขายกี่กระสอบนะ 3-4 กระสอบเนาะ ก็เฉลี่ยประมาณ50 บาทนี่แหละมั้ง ถ้าเราไปขายไม่ได้ลอก พลาสติกอ่ะก็จะได้ราคา ถูกกว่าครับผมถ้าลอกพลาสติกออกก็จะได้ราคาแพงขึ้นมาหน่อยครับผม เราก็จะขายอยู่ประมาณ ล่าสุดเราขายประมาณ9 บาทมั้ง แต่ตอนนั้นเคยขายได้13 บาทอยู่นะครับผม อ๋อเขาเอากรรไกรทิ่มจวดจวดเลยนะครับผม อ๋อเขามีสูตรนี่นะ ว่าอายุทำไมลอกไวจัง จวด อ๋อเขาเก็บให้ได้ถุงหนึ่งเขาก็จะมา เอาฉลากออกครับผม เขาเก็บได้เต็มถุงขาวเนี่ยเขาก็เอาฉลากออกแล้วก็ไปเก็บไว้นะครับผม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้เป็นรายได้เสริมของเขาเขาไม่แบ่งใครนะครับผม ครับผม แกะนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณ น่าจะสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงนี่แหละมั้งแล้วก็ แกะเสร็จครับผม ครับก็เป็นรายได้เสริมของอ้อมเขานะครับผม กับการเก็บขวดน้ำไว้ขายนะครับผม ก็ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมจะเก็บไว้ขายบ้างก็ เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับผม เนาะ ถึงไม่เยอะแต่ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นขวดน้ำของเราใช้ดื่มเองครับผมซื้อมานะครับผม ถ้าจะไปหาเก็บ โอ้โหก็น่าจะลำบากน่าดูครับผม จะอ้อมเขาไม่ไปเก็บนะครับผมเขาเอาแค่ ภายในครัวเรือนแค่นี้นะครับผม